ยาอะไรเอ่ยกล่องละสามหมื่นกว่าบาท มีใครทายถูกบ้าง ยานั้นก็คือ ยาที่ชื่อว่า pientzehuang มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีน มีประวัติความเป็นมายาวนานเกือบ ห้าร้อย ปี ตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด หมอหลวงในพระราชวังที่ประเทศจีน ได้อพยพออกจากวังไปอยู่ที่เมืองจางโจว หลังจากนั้นก็ได้บวชพำนักอยู่ที่วัดผู้ซานเยี่ยน หลวงจีนองค์นี้มีนามว่าเยียนโฮ หลังจากที่อพยพออกมาจากวังนั้น ก็มีตำรายาออกมาด้วย ได้นำตำรายาจากในวังนี้ มาทำการผลิตแล้วก็รักษาช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ในแถวนั้น หลังจากนั้นก็มีพระสงฆ์ที่สืบทอดตำรายาต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ก็มีการจัดตั้งโรงยาขึ้นในโรงน้ำชาที่ชื่อว่าซินเยี่ยน จากนั้นก็เกิดการควบรวมกิจการและเกิดเป็นโรงงานผลิตยาทงสั้นถังขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภายหลังทงสั้นถังก็เปลี่ยนชื่อเป็นจางโจว pientzehuang ในช่วงแรกยา pientzehuang ก็ยังคงมีขายอยู่เพียงแค่ในประเทศจีน แต่หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จีนเปิดประเทศก็เริ่มทำการส่ง pientzehuang ออกขายในต่างประเทศ มีการนำเข้าประเทศไทย ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แทนผู้นำเข้าเพียงหนึ่งเดียว คือเวชพงศ์โอสถ เรารู้ประวัติของยา pientzehuang แล้ว เรามาทำความรู้จักกับเวชพงศ์โอสถบ้าง มีต้นกำเนิดยาวนานแล้วเช่นกัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า มีคนจีนที่อพยพมาอยู่เมืองไทย ชื่อว่าคุณอิ่วเจียแซ่เอียะ ที่อพยพมาเมืองไทยแล้วในช่วงแรกก็ทำการรับจ้าง หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ก็เปิดร้านขายใบชา และเริ่มนำยาจีนเข้ามาขาย เปิดร้านขายยาชื่อว่าฮกอันตึงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนนามสกุลจากแซ่เอียเป็นเวชพงษา และเมื่อมีการสืบทอดกิจการสู่ทายาทรุ่นที่สอง คือคุณเจนกิจเวชพงษา ฮกอันตึงก็เปลี่ยนชื่อเป็นเวชพงศ์โอสถ จึงมีชื่อร้านขายยาว่าเวชพงศ์โอสถนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งในสมัยของทายาทรุ่นที่สองนี้เองที่เป็นสมัยแรกที่มีการนำเข้ายา pientzehuang วันนี้เวชพงศ์โอสถก็เข้าสู่การบริหารของทายาทรุ่นที่สามก็คือคุณณัชชาเวชพงษานั่นเอง มีใครสงสัยไหมว่า ยาที่แพงถึงกล่องละ สามหมื่น กว่าบาทนั้นมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นขอเชิญรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
ปวดหัว มีไข้ ท้องเสีย ติดเชื้อ ใช้ฟ้าทะลายโจร PlentiPlanti เพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อใช้ Extract Plus Oil ต้องการอากาศสะอาด หายใจสะดวก เชื้อโรคสลาย ปลอดภัยสบาย ใช้ Shana Clean Air Freshener ต้องการให้สวย จบ ครบได้ในหนึ่งเดียว ใช้เครื่องสำอาง MissPava Hyaluron Moistful Collagen Cream จาก FourPgroup
ยาเพี้ยนจือหวังที่บอกว่าหนึ่งกล่องมีราคาสูงถึง สามหมื่น กว่าบาทนั้น ในหนึ่งกล่องประกอบด้วยตัวยา สิบ เม็ดด้วยกัน ก็จะตกอยู่ที่เม็ดละ สามพัน กว่าบาทเลยทีเดียว ส่วนประกอบสำคัญอะไรที่ทำให้ยามีราคาสูงขนาดนี้ ส่วนประกอบที่สำคัญตัวแรกก็คือโสมซานซี ซึ่งมีหลายชื่อเรียก บางก็เรียกว่าเถียนซี หรือฉางฉี ส่วนประกอบที่สำคัญตัวที่สองคือดีงู ส่วนประกอบที่สำคัญตัวที่สามโคโรค และตัวสุดท้ายก็คือชะมดเชียงนั่นเอง ส่วนประกอบที่สำคัญเหล่านี้มีแต่ตัวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย ถ้าหากใครอยากฟังรายละเอียดเกี่ยวกับสมุนไพรแต่ละตัวที่มีอยู่ในเพี้ยนจือหวัง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าหากว่ามีคนสนใจเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไป สรรพคุณโดยรวมของยาเพี้ยนจือหวัง ก็คือช่วยลดความร้อนในร่างกาย ลดการคั่งของเลือด ลดการอักเสบ ปวดเคล็ดยอก เหงือกฟันอักเสบ คออักเสบ แมลงกัดต่อย ซึ่งสอดคล้องกับชื่อของเพี้ยนจือหวัง เนื่องจากว่า หวังเนี่ยเป็นภาษาจีนที่แปลว่าโรคที่เกี่ยวกับตับส่วนเพี้ยนแปลว่าเป็นแผ่นคือเล็กๆ ในการใช้ยาเพี้ยนจือหวังเนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้งภายในหรือภายนอกรับประทานได้และนำมาทาได้ จึงเป็นที่มาของยานี้ที่ชื่อว่าเพี้ยนจือหวัง และมีใครสงสัยบ้างว่ายาราคาสูงขนาดนี้ใครบ้างที่เป็นลูกค้ากลุ่มแรกสุดก็คือกลุ่มที่มีอาการดังกล่าวไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีกลุ่มของผู้ป่วยมะเร็ง ที่ต้องการหายาทางเลือกก็ได้มีการใช้ยาเพี้ยนจือหวังเป็นที่นิยมมากในผู้ป่วยมะเร็ง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมใช้ยาเพี้ยนจือหวัง นั่นก็คือกลุ่มของผู้ที่นิยมทำศัลยกรรมนั่นเอง เพราะหลังจากการทำศัลยกรรมจะเกิดการอักเสบอย่างมาก ดังนั้นจึงใช้เพี้ยนจือหวังเนี่ยเป็นตัวช่วยบรรเทาอาการอักเสบนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับยาเพี้ยนจือหวัง ใครที่เคยใช้เพี้ยนจือหวังอย่าลืมมาเล่าให้เราฟังกันบ้างนะคะ ว่าใช้ทำอะไรบ้าง ใช้รักษาอาการอะไรบ้าง ชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจ อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์สารสกัดฟ้าทลายโจร Extract Plus Oil ของ PlentiPlanti Shana Clean Air Freshener MissPava Hyaluron Moistful Collagen Cream จาก FourPgroup ด้วยนะคะ